เอ้า
อ่ะถ่ายงานได้เหรอ
ครับ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมคอปเตอร์กับช่องอยากรู้ต้องลอง วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดกัน เป็นการ์ดบัดดี้ไฟท์นะครับ อ่า เด็คปราการมังกรไร้พ่ายนะครับดราก้อนเวิลด์เป็นของ อ่า เป็นของรุ่นพี่คนเนี้ยครับ เขาชื่อว่า รุ่น เอาเป็นว่าเขาเป็นรุ่นพี่ของกาโอที่เป็นพระเอกนะครับ ก็เราซื้อมาในราคา ห้าสิบเก้า บาท มีการ์ดเพิ่มให้อีก สี่ แบบ เห็นไหมเอ่ย นี่ โอเค เราจะมาแกะกล่องดูกันเลย อันนี้ที่มันขาดเพราะว่าผมแกะมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูการ์ดข้างใน โอเคนะครับ เราจะมาแกะกล่องดูข้างในกันเลย เทียบ เทียบ อยู่ไหนเนี่ย นี่ก็จะมี Jackknife Dragon นะครับ เป็น มังกรเหล็กแล้วก็มังกรเขียวนะครับ เป็นการ์ดฟอยล์ลายเป็นลายสารตะกร้าครับ ชึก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 อ่าก็จะมีเป็น Jackknife Dragon นะครับ อ่าอันนี้ก็เอาไปเป็น buddy นะครับ แล้วก็มีให้อีกสี่ใบเอาเข้า deck ไปนะครับ อ่าเป็น Jackknife Dragon เดี๋ยวนะ แล้วก็ต่อมา Jackknife Thunderstorm เป็นมังกรเกาะเหล็ก แล้วก็เป็นมังกรเขียวด้วย อ่าให้มา สองใบนะครับ critical ตั้งสามเนี่ย เน้นพลังแล้วก็เน้น soul card นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย แล้วก็ Jackknife Dispersal เป็นมังกรเหล็กแล้วก็เป็นมังกรเกาะเหล็กแล้วก็มังกรเขียว น่าจะเอาไปเล่นกับสายดำเบเกอร์ดากอนได้ครับ ให้มาสองใบ โอเค แล้วก็ตัวนี้ ลาเทล ชิลดราก้อน เน้นพลังป้องกันนะครับ เป็น สี่พัน เป็นไซส์หนึ่ง ให้มาสองใบ แล้วก็ใบนี้ บอลชิลดราก้อน เน้นพลังป้องกันเยอะมากครับ อ่าหกพันเลย เป็นไซส์หนึ่ง ให้มาสี่ใบเลย เอาไปจัดกันได้เลย แล้วก็ Jackknife Braveheart นะครับ อ่า เป็น dragon ให้มาสี่ใบ แล้วก็ Drago Energy ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเราสามารถไล่ Drago Energy กี่ใบก็ได้ในเวลาเดียวกันเลย ให้มากี่ใบเนี่ย สี่ใบเลย อู้ แล้วก็อันนี้ไม้ตาย Dragonic Punisher โอเค อันนี้ขออ่าน skill ให้ฟังนะครับ จ่ายสี่ gauge และพลังชีวิต สอง หน่วย ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต สี่ หน่วยหรือต่ำกว่า และเรามีมังกรเกราะเหล็กหนึ่งใบ ในสนามที่มีไซส์สองหรือสูงกว่า สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง สี่ หน่วย ให้มา สี่ ใบ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นการ์ดเคาน์เตอร์ที่ใช้พลิกสถานการณ์ได้ดีมาก ก็คือ Dragon Shield โล่แห่งมังกรแดง อ่า อุ้ย ร่วงไปหนึ่งใบ ชิบ โอเค แล้วก็ Dragonic Grimoire สองใบ แล้วก็โล่แห่งมังกรฟ้าสี่ใบ แล้วก็มาถึง item สุดโหดของ deck นี้แล้วนะครับ อ่าเป็น Jackknife Glitter skill นะครับ เมื่อเรามีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่านำการ์ดที่มีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราที่มี soul สามใบหรือมากกว่า ลงช่อง drop และจ่าย สอง gauge การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายหรือถูกนำกลับขึ้นมือ และนับว่าเรามี monster มังกรเกราะเหล็กไซส์สามหนึ่งใบในสนาม ความเสียหายที่พลังชีวิตเราได้รับจากการ link attack กลายเป็นสองอ่าโหดมากเลย มีห้า critical เลยนะครับ มี penetrate ด้วย ว้าว ที่เขาที่มันมีความสามารถความเสียหายที่พลังชีวิตเราได้รับจากการ link attack จะกลายเป็นสองเพราะว่ามันมีพลังป้องกันเยอะมาก แล้วตัวส่วนใหญ่มันก็จะต้อง link attack ในการโจมตี เพราะว่าพลังมันไม่พอนะครับ defense ตั้งหนึ่งหมื่นแล้วก็ให้มาสี่ใบเลย แล้วก็ Jackknife Burn Energy โอเค ผ่านไป แล้วก็มี Jackknife Gift ให้มากี่ใบเอ่ยสี่ใบเลย แล้วก็อันนี้ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะเป็น ราชันมังกร ดาบห้าขาว Jackknife Emperor มีออมีหลอดด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ขิด เอ๊ะ ถ้าจะไม่ผิดมันคือใส่ได้ทุก deck นะครับ โอเค ดีจริงๆ Jackknife ใบชะทัน ใบชะทัน ใบ อ่า ช่างมันเถอะครับ อ่า ก็เป็นให้มาสองใบนะครับ แล้วก็ Jackknife Aggressor เซอร์ให้มาสองใบ โอ้ critical สี่ว้าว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 แล้วก็ โอ้ Jackknife Drum Bunker การ์ดนี้ไม่เคยเห็น จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้วางทับ monster ในสนามที่มีคำว่า Drum หรือ Jackknife ในชื่อการ์ดก็ได้ ตราบเท่าที่การ์ดที่มีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ดอยู่ใน soul ของการ์ดนี้ การ์ดนี้ได้รับ Move และ Double Attack ตราบเท่าที่การ์ดนี้มีคำว่า Drum ในชื่อการ์ด อยู่ใน soul ของการ์ดนี้ การ์ดนี้ได้รับหนึ่ง Critical และ Penetrate ว้าว อันนี้มี Move กับ Double Attack ถ้ามี Jackknife อยู่ใน soul แต่ว่าถ้ามี Drum ก็จะ Critical แล้วก็ Penetrate นะครับ ดีมากให้มาสองใบเลย แล้วก็ flag ดราก้อนเวิลด์นะครับ ก็ที่ผมไปตะเวนหามานะครับ ผมไปเจอใน ซี เอ็ด พอดี มันมีบังกันอยู่เป็นแถบเลย ผมก็ค้นค้นค้นทีละกล่องที่กล่องจนผมเจอกล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายนะครับ ก็ อืม ผมขอแจ้งอะไรหน่อย ก็ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ตอนนี้มีโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมีถ้าหาซื้อได้ก็อย่าลืมมีแอลกอฮอล์หรือไม่ก็ล้างมือบ่อยๆ ก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีครับ แจ็คได้ดัมบังเกอร์เอ้ย เอ้ย